ถามว่าไทยหงส์ไทยนะ
ไทยหงส์มันต้องไทยหงส์ปะวะ
ได้
ไม่ได้
ไม่ได้วิดีโอซูมไม่ได้
นี่ กดไป ตรง
ใช่เหรอ ไกลเหรอ อ๋อชื่ออะไรนะเจจิตเหรอ
เดียวกับเวอ่านบทไป
ใครวะ
ยอมรับเลย
แบตเตอรี่โลนะวันนี้
เมมจะเต็มไหมตอนเนี้ย
ผมยาวอ่ะ
ไปปะเนี่ย เสียใจเวลาดู ภาค5ทีไรนี่
แฮร์รี่พอตเตอร์ไง
แฮร์รี่
เมื่อวานหยกทวิตมากำลัง
คือแบบตอนแรกก็ ภาคหนึ่งแล้วมันเริ่มอินไล่มาเรื่อย
เริ่ม
ขยันดู
เจ็บหูมาก
เศร้าจะร้องอีกแล้ว ภาค5นี่ตอนไหนวะ
อัคบันไม่ใช่
ไม่ใช่ภาคบันภาค3
ไม่รู้จำไม่ได้ ห้องแห่งความลับ
หนึ่งนะ
อะไรใช่ไหม ไอ้อะ
ตบนะห้องของรักเนี่ย
พี่ผิดเหรอ
ตบจะตบแกเนี่ย
อะไรไงอะไรไงคู่นี้อะไรไง
อะไร
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรยังไง
อะไรยังไง
ไอ้ยาไอ้ยา
อย่าไปแซวค่ะ
ไหนใครเป็นล่ามเนี่ย
ลามาทุกคนอ่ะแบบมือเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยอ่ะ
เฮ้ยมันต้อง
สนิทกันละ
มันต้องกินชาเขียว
มันต้องกิน
กลางคืนแบบว่าพูดเก่งมากภาษาอังกฤษ
เออ
ไปอ่ะ
พูดไปเถอะ
ภาษาอังกฤษปนภาษาจีน
โอ้ยว่าคืนนอนกี่โมง
คืนนี้ใช่ไหม
เขาไป
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
คืนนี้
คืนนี้
ไม่งั้นก็ได้ดูคอนที่นั่น
พี่จ๋าสวัสดีค่ะ
ดีค่ะแหมเดินผ่านเลยนะ
ชมแกด้วยใจจริง ไม่ใช่ประชด
ไม่มีไรไม่มีไร
คือเราเดิน
คุณจิ้นไม่มานะพี่จ๋า
คนนั้นคือใครมองเห็น
ไหน
ไหนวะ
พี่เพิ่งจะมาก่อนเราใช่ไหมที่เราขับมาจากชลบุรีนะ
คนเหนื่อยง่วงมาก
กว่าจะลงจากรถได้บนรถต้อง
กันนิดนึงบ้า ใครเป็นหน้าใสขาสวยแขน
ตบ ตบจ้ะไม่ใช่
นะ
วันนี้ผอมลงปะเนี่ย ใช่
สุก สุก
สู้ เมื่อวานกินน้อยนี่ปลา8 ตัว
กุ้งห้าตัว
จี๊บ เธอสวยขนาดนี้เนี่ยมองไกลๆว่าเจนนี่
เอาเมื่อวานพี่กิ้งกินกุ้งเยอะนี่
กินแต่หัว ตัวไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวก่อนนะ อาชีพปะ
บอกเลย มา หมดเปล่า
ไม่เอา เลยกินแล้ว
ฮะ
ไม่ให้กิน
อ๋อนี่พี่วีใช่ไหมขอบคุณค่ะ
บอกเขาว่าพี่จะกิน ให้หมดจะได้รู้ว่า
คนจีน
รับรู้ความรัก
สื่อสาร
นั่นนั่น
กินเลย
บอกเขาว่าพี่นันจะกินไอ้โฟริโลให้หมด
อ้าวเราไม่ไปดู
ไม่ล่ามตื่นยังวะ
ง่วงแล้ว ไม่นอน2 ชั่วโมงอ่ะที่เหลือ
อ๋อ
ถามว่าใครดัง
พี่ก็นอน2 ชั่วโมงงั้น
ที่ได้นอน2 ชั่วโมงเนี่ยถามว่าใครดัง
เอามาอันนี้
ข้ามไปแล้วกัน
ตื่นมาทำไมตั้งแต่ตี
ข้าม
5
โอ้โหแล้วแบบ
อ๋อ
นอนตี 3กว่า
เออ
รีบออกจากบ้านมีเกรงใจ
คือแบบ
มี
พ่อแม่จะไล่ออกจากบ้านแล้วไหม
ด้วยนะ
ชื่อป้าละมา
อ่าไม่
กินข้าวยังอ่ะไปให้ภาษาจีนได้เห็นไหม
ให้有อ่ะ
ไม่ได้คำง่ายๆอย่างนี้ได้
ไทยได้ไทยได้
โอ้
เราสอนไทยแล้ว
สอนไทยว่าอะไร จะได้ถาม
ไม่ได้เล่นนานแล้ว
หมดแก้วหมด
หมด
แก้ว
แก้ว
ช่วงนี้หรอก
หมดแก้วหมด
เล่นไปเรื่อย
สอนไปว่า
ทำไมไปสอนเขาอย่างนั้นน่ะสอนแต่อะไรดีๆ
เขาอะสอนเราลูกเต๋ามาโอ้โห
เขาว่าสอนเรา
เขา
เล่นกันแบบ
ฮาฟฮาฟ
Chinese รู Chinese รู
โดนมองนะ
Chinese รูตลอด
แต่นี้ดู
ถามว่าเราไหวไหม
เละอ่ะ
เราก็ไปกับเขา
เราก็ไม่ไหวไหม
พรุ่งนี้ใครไปบ้างเนี่ย
ไม่ไป
หมด
ไปหมดเลยค่ะ
ไม่ไปพรุ่งนี้ไม่ต่างจังหวัด
ไม่ไปไม่ไป
เดี๋ยวรอข้างหน้าบิ๊กแอปเปิล
เมื่อวานเราไปซ้อมมาละ
มันไม่มีบัตรอะ
ๆเขาถ่ายต่อแล้วอ่ะ
ไม่มีตังค์
คุณจะได้เห็นอะไรที่ อุจจาตา
อย่ากลัวดิ
ไปยืนที่ร่มมา
นี่ไง
จะขึ้นแล้วเปล่า
เรามาก่อนเวลาเรายืนได้กี่โมงคะ
พี่นันเข้าไปยืนอ่ะในโรงจอดรถอ่ะ
background ไหมเราเอา
ไปไหนตามใครดีวะใครตามใครดีวะ ตาม
เขาเสื่อม
อ่าน่ะ
ล้มไหมคะฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
โย่
ไม่ได้ยิน
ซับแมนโย่ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดคิดว่าเราจะได้ของลาเบะเปล่า ไม่ใช่เรามาถือเท่
แล้วมาทำไม
น่ะ
เขาเขียนภาษาไทยจริงเหรอ
เขาเขียน
ๆอังกฤษ
อังกฤษ โอเค เรามาทีหลังเราไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ออกไป
แวะส่งทุกคน
คือรูปมันเคยดีบ้างไหมที่เป็นไผ่ไงหรือว่าไง มันดีค่ะ
ดูดีตลอดมุมไหนก็ดูดี
น้ำแก้วนี้ไม่กินแล้วนะ กลัว เราจะไม่แซวพี่จี๊บแล้ว
ไม่มีอะไรให้แซวหรอก
จ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยิบมาไหมล่ะไงอะ
ร้อนไหม
ร้อนไหมล่ะ
เฮ้ย ร้อนไหม ร้อนไหม ร้อนหรอ
เรารักนายคนเดียว
มีโชว์เคสนะคะ
อืม
เอาเคสกันมาด้วย
นี่ไงเอากี่อัน
เอาอีกมาหมด ตอนหลังเราจะมีการถ่ายรูปแล้วก็ showcase นะคะ รูปมาก่อน showcase
มุกต่ำ
ป้าก็เหยียบมาอีกนิดไหมล่ะยังไงอ่ะ
พี่โอ๋
โหง
พี่โอ๋เข้ามาหน่อยข้างนอกมันร้อนเข้ามายืนในนี้
เดี๋ยวมันนะ
พี่เขาจะดำ
เออเออ
หัวพี่ สีไหนสีดำ
กลาง
เสียงนั่นนะเธอ
อุ้ย
ออกนั่น
เออพี่กี้ไม่ให้พี่หงเซ็น
จริงๆมา มา
พี่นางก็มุม
เนี่ยหน้าผมหยกว่างอยู่
อ่า
มีกันนะ
ปุ๊กขอปากกาให้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หมดแก้วของเขาปะคะ หมดแก้วของเขา
รถไฟฟ้า
หมดไม่ยอมไป
หมด
ที่จับเยอะแยะไม่จับ
เฮ้ย หลายอยู่
สวัสดีค่ะพี่อ้อยสวัสดีค่ะคำถามแรกของหนูคือมาด้วยกันได้ยังไง
นั่น บ้านใกล้กันเหรอคะโอ้ไม่ใช่นะ
พี่นาน
อยู่หอเดียวกันเปล่า
ก็มันไม่มีเลขสอง
ยังไม่เขียน
อ่ะ
โยกกับที่หน้าพี่ไม้เป็น
จะเซ็นอะไรอีกงั้นเซ็นอะไรแล้วกันนะ
ตาบวมมาก
ถ้าอยากเซ็นเซ็นอันนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ยเกินหน้าเกินตาไปละอันเนี้ย
พี่กี้
ทำไมอันนี้ไม่ใช่หน้าหนูนะ
อ้าวนี่ไงนู่นยังพี่นายยังเป็นหน้าของ
เซ็นได้หน่อยสองคน ไม่มีคู่
ถือ
ยังไม่ได้ต่อไป
เดี๋ยว
ไม่ได้ยังไม่ได้ต่อไป เดี๋ยวพี่เพิ่งส่ง
เปล่าไม่มีอะไร
เอาเลยอ่ะ
เอาพี่ใครเก็บไว้เก็บไว้ไหม
ของพี่ของพี่
อะไรนะป้าแกมา นี่แกฝากซื้ออันนี้อยู่เนี่ย
ค่ะ
ยังเนี่ย
ก็นะ
แกมันจะไม่เข้ามา
ด้วย
ใครอ่ะ
ไม่เซ็นรูปเราไหม
เขาบอกให้
เอาเลย
โหถ้าโดนนะ ตายไป10 วัน
ใครคะ พี่นาน
พี่นาง
หมีถึงแมว
หมีถึงแมว
พี่นาไปเห็น
แจ๊ค
ไม่นั้น
ปันถึง
อันนี้ป้าจะฟาดหน้าแล้วจ้ะ
ไม่ได้ตีหน้า
อืม แสดงความเป็นเจ้าของ
ค่ะ
เยอะ
ของใครอ่ะ
ไม่ใช่
เป็นหน้าตัวเองด้วย
ทำไมบางอันผม
สีดำ
เปลี่ยนสีผมไม่ใช่
เราตั้งโต๊ะมา
ของพี่
เฮ้ยหล่อจุง
เฮ้ยชมไข่
ชมพี่กี้อ่ะ
ชมตัวเอง
โอ้
เกี่ยวนะ
เดี๋ยวคนเราก็ชมตัวเองได้อ่ะ
แต่เราต้องชมตัวเองก่อน
ไม่มีใครชมตัวเอง
ถูกแล้วมันถูกแล้วล่ะ
เนี่ย
ปาหัวใจ
เก่าเฮ้ย
ไฟเบา
ว่าพี่นันอ่ะปล่อยกีตาร์ลง
ๆเออไล่น้องมาข้างนอก
เดี๋ยวด
ดีดี ไหนกดไลค์
อ่ะจับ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 
อันนี้ได้ไหม
ไว้เอา
เอาเลย ยาวลากคืนเลยปะ
ตรงนี้มืดนะ
ตะกี้ไปไหนแล้ววะปากกาพี่หงหยกของข้าง
ปิดไปเปิดแล้ว
ขออันนึง
เออก็ใกล้ไปใกล้
ขออันนึง
เก่งมั้ง ค่ะ ไม่ได้กดนันเลย
ฮะ พี่โอยตบนะ
ไม่ได้ก่อนนะเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
กระทง
ทำไมมาก่อน ได้ฟังได้เสร็จเหรอ
พี่ไก่ก็พร้อมจัดอ่ะ ขอให้สะดุดขอให้ดูไม่ได้
ตลกอ่ะ
ดูไม่ได้
คนนี้ฉากตลอด
อันนี้พี่ป้ามีเร็วนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพิ่งมาแล้วเย่
ความจริงพี่ผู้น่าถึงก่อนเรานะ เรามาจากชลบุรีนะ เขียนกระดานให้พี่เมย์สวยมากอะคัดลายมือเปล่า
นี่ประชดเลยจริงๆวะ
จริงๆพูดจริง
พูดจริงพูดจริง
ปกติลายมือเรา
เขียนปกติอ่านไม่ออก
เขียน
สวยจริง
เขียนสวยจริง
สวย
เวลาตั้งใจเขียนมันจะมา
ยี่หน่อย
ขอบคุณค่ะ
ถือให้ถือให้
ยำแบบทุกคนเนี่ยคิดว่าเรากินอะไร ส้มตำนี่ของโปรดมากนะ
ก็นี่ไงซื้อมะม่วงไง มะม่วงจากแดนไกล
จะไม่ไหวแล้วจะแบบ
ข้าวเหนียวอร่อยกินข้าวเหนียวแทน
เกลียดอีตรงเนี้ยอย่าให้ด่า
หลายสีด้วยนะ
วันนั้นอยู่ใครวะพี่เต๋าบอก ไม่มีส้มตำหรอไม่มีอยู่พี่ ทุกคนไม่มีใครเรียกร้องอะไรแบบพิซซ่ามีจ้ะส้มตำอย่างเดียว
ก็กลัวของจะกินไม่ได้ ก็ซื้อตามไว้ก่อน
เนี่ยกินได้คนเดียว
要说什么
เอาเลยไง
เอาไง
เอาไง
นางดังอยู่ดีกว่า
งานซ้อมหน่อย
คุยดีเพื่อนสนิทกันไหมเหรอ
มาก
เมื่อคืนอะ
บอกว่าเรียนเอกจีนอายมาก
จะได้กันแล้ว
พี่พึ่ง
สนิทเวลา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันกันกระแทกมาแล้ว
การกระแทก นี่คือคัดลงอยู่แล้ว นี่คือไก่สาบาน เหมือนนกอ่ะ เสร็จยังหมดยัง อีกอันนึงอ่ะ อุ้ยอยู่ในกระเป๋าอ่ะเฮ้ย
นั่นไงเอาแล้ว
ไหว
กันกระแทก กันกระแทก
ถือให้อ่ะ
ทำลายล้างหนึ่งสอง เกือบตกท่อ เออสิ
ลงไม่ได้
ลงไม่ได้มันเล็ก
คือถ้ามันลงได้มันลงไปแล้วไงนี่เป็นบุญที่มันยังลงไม่ได้
เดี๋ยวต้องรอไก่
ของเราอยู่ในกระเป๋าอ่ะ โอ้6 โมงอ่ะตี 5กลัวมาไม่ทัน
ไม่ได้นอนด้วยถามว่าได้นอนไหม
ถามว่านอนกี่โมง
ถามว่านอนกี่โมงดีกว่า
อันนี้ของใคร ไปไปขึ้นไป
ไปขึ้นได้แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
วันนี้น่าจะไม่ดึกมาก เอ้าป่าบอก
ไม่อยากหวัง
ป่าปากกาพี่ปุ๊กพี่ปุ๊ก
อะไรอ่ะ ทีม
ทีม
มาให้
ทีม
ขมิ้นนมสด
เขามีนมสดอ่านมีโน้ตด้วย เราเป็นเมนกล้องของห้องหมดเลย
อ่า หลบจ้ะ หลบหลังน้อง ยังไงดีวะ
เป่าดูเลอะมาก
ใช่
เป่าเลอะมาก ของเยอะมาก
มีคำถามอะไรถามว่าโหโร โร หมดแล้วดิคำถามเดียวเลย
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะ
ชื่ออะไร
ไอรินกับพอ
เฮ้ยให้รู้ ให้เขาถ่ายด้วย
เขาจะกลับเลยปะวะ
ต่อแอปเปิ้ล
เขาจะกลับเลยปะ
ให้ถ่ายรูปคู่ดิ
พอไอริน
พอพอพอ
เอาไงขี้โกงที่หาย
จะกลับเลยปะ จะได้ถ่ายรูปยังไงวะ
เดี๋ยวจะไปหาแนน
เออใช่
หาแนนหรือเปล่า
หาแนนหรือเปล่าก็เขาไม่ตามเขาไม่ตามไง
พูดเล่นจะเซลเฉย5 นาทีแล้ว
อังกฤษนิดนึงได้ป่าวะมันยังพอได้อยู่จีนไม่ได้เลยเลย
อืม เข้าใจ
ไอรินพูดอังกฤษ
ไอรินพูดอังกฤษได้นะ
ไอรินพูดอังกฤษได้
ไอรีมภาษาอังกฤษ
เขาจะรอ โอเค บาย
สู้
ไอรีจะถ่ายรูปด้วย
เร็วๆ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 
มาเร็วๆน้องไปถ่ายละคร
เดี๋ยวแค่พอสั่งเมา
ข้าวเช้าไม่ได้กินเลย
เอามา
Center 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 ไอริน center center center
Center เออ
Wake up เอามา หนึ่งสองสาม one two one two three thank you
เย่ bye bye
บ๊ายบาย
สู้
สู้ๆนะ
สู้